คือ มันก็ยุ่งไง มันไม่ใช่ว่าจะมีเวลาตอบไลน์หรือรับโทรศัพท์ตลอดเวลานี่ ใจเย็นใจเย็น คือถ้า เธอเงียบอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามัน เป็นยังไงจะคุยกันยังไงอะ เธอคิดมากไปเองปะเนี่ย
คิดมากเหรอ เราทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะทำไมไม่ตอบไลน์อ่ะเราทำไมต้องทำให้คิดมากอ่ะ ให้เรานิ่งอยู่เฉยๆได้ยังไงอ่ะจะรู้ได้ยังไงว่าหายไปไหนอ่ะ
คือ
แล้วก็คือกลายเป็นคนคิดมาก แบบนี้อยู่ตลอดอ่ะ
ขอบคุณ
สนใจแป๊บดิ
อ่ะ งั้นเล่ามาเลยว่า เขาไม่รับโทรศัพท์เนี่ยไม่ตอบไลน์เนี่ย มัน1 ปี1 เดือน15 วัน 10 วันกี่วันอ่ะเขาไม่ตอบมากี่วัน
ครึ่งวันแต่มันเป็นอย่างนี้บ่อยแล้ว มันมีพิรุธอ่ะ มันเป็นบ่อยมากอ่ะเราให้เราสบายใจได้ยังไงอ่ะ ให้เรารอแบบไม่มีจุดหมาย
คือไม่ใช่อย่างนั้นคือ ครึ่งวันเนี่ยเขาอาจจะติดธุระไง
ก็คิดกันแบบนี้ไงก็เป็นเพราะคิดกันแบบนี้ไงเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าใจแต่ว่า เดี๋ยวเขาก็คง ตอบกลับมาแหละ
เป็นอะไรกันอะ
มีคนอกหักว่ะ
ใครอกหัก
หิวอะ
หิว หิว หิวหิว
อ่า งั้น งั้นเดี๋ยวท็อปไปทำอะไรกินก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวเพื่อนทำอะไรกิน เดี๋ยวคงจะรู้สึกดีขึ้นอ่ะ ตอนนี้ก็ ใจเย็นก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็คงตอบมาแหละ เอานะ
อาหารเสร็จแล้วนะ จะกินตรงนี้หรือจะกินในครัว
ไปกินแล้วก็ กินเสร็จจะได้กลับเดี๋ยวมันจะดึก
ใครว่าจะกลับ
แล้วเธอจะนอนนี่หรือไง ไม่ได้
ไม่กลับ
กลับ
ไม่กลับ
กลับเธอจะนอนนี่ได้ไงผู้ชายอยู่ตั้งสองคนมันดูไม่ดี
แต่จริงๆครั้งนี้ก็ได้เนอะ มันดึกแล้วอันตราย
อ๋อ เป็นไปกับเขาด้วยเหรอ
อืม
ไม่กลับ
นอนห้องเราได้ไหมล่ะ ครับ ขอไปนอนด้วยคืนหนึ่งนะ
อืม
กลับ
เอ้า อะไรเนี่ยสรุปอะไรเนี่ย
<laughs> เขาแค่หลับไปนะ เขาตอบมาแล้ว
อ่าสรุป กลับหรือไม่กลับ
<laughs> กลับ กลับเลยแล้วกัน
เดี๋ยว แล้วกลับตอนนี้แน่ใจเหรอ มันอันตรายนะวิน
ไม่เป็นไร กลับได้ ไปแล้วนะ
แล้วไม่กินอาหารของเราก่อนเนาะ
เดี๋ยวเขาพาไปเลี้ยงข้าว เป็นการขอโทษ <laughs> ไปแล้ว
กลับดีกว่า
บ๊ายบาย
กลับไปเลยนะแล้วก็
ไปแล้ว
ถ้าเขาไม่ตอบแค่ครึ่งวันเนี่ย
ก็จะมาใหม่
ไม่ต้องกลับมา
ไม่ ฉันจะมา
ท็อป
ฮะ
ไออาหารคนอกหักเมื่อกี้ อยู่ไหนเอามาเลย โดนเพื่อนเทว่ะ นี่เหรอ อาหารคนอกหัก
อืม
ทำไมหน้าตามันปั่นจังวะ
มันไม่มีหรอกอาหารของคนอกหักอ่ะ มันมีแต่อาหารที่ทำให้คนอกหักอ่ะ อารมณ์ดีขึ้น
อารมณ์ดีไม่รู้ว่ะรู้ว่าแต่ว่า หน้าตามันกวนมากเลยคือมันรู้สึกแบบ อย่าบดขยี้มันอะ <laughs> โดนเพื่อนเทอะ เข้าใจไหม
หนักอันเนี้ย
หนักนิดนึง ไม่ อ่ะกินด้วยดิ
กินเหรอ
คอมพาย
ว่าแต่
อืม
คืนนี้มันจะนอนห้องเราอีกปะ
เนยกลับแล้วไม่เหรอ ถามทำไม
จริงเนิร์ดไม่น่ากลับเลยเนาะ กลับตอนนี้มันอันตรายตาย
กลับไปอะดีแล้ว เราจะได้กินอาหารของคนอกหักไง
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยดีปะ
มันอร่อยตรงลิ้นของมันเนี่ยแหละที่เป็นสตรอเบอรี่ ท็อปตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้าบ้าน
แต่ขามันสั้นๆ แบมบิโน่